อยู่แสนไกล จากแห่งหนใด จะเก็บใจของฉันตรงนี้เอาไว้ มอบให้ใครสักคนที่ฟ้ากำหนด
คู่กัน ให้ฉันมีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้ ที่ยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ จะไปหาพอเพียงได้รู้ว่าเธออยู่ไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไหร่ รอพบแต่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ในตัวเองสักครั้ง
ตั้งแต่แล้วไป เท่าไร จะอดทนและรักษาหัวใจ เก็บเอาไว้ใครที่ฟ้ากำหนด
คู่กัน ให้ฉันมีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้ ที่ยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ เดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไหร่ รอพบแต่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ในตัวเองสักครั้ง อยากรู้แค่ไหนจะตามหาเธอ ใช้ทุกนาทีจากนี้ จะไปหา ไม่ว่าจะทำยังไง เพื่อจะได้มีโอกาส
ขอบคุณนะ
จากใจ
เออ อืมคุณพลอย
กินแล้ว
ใช่
โอ้ยเขินอ่ะร้องเพลงเนี้ย
เออ
เอออะไรอ่ะ
ไม่เพราะว่าไม่ได้มาร้องคู่กันนานแล้วไงคะ
ครับผม
ใช่ก็เลยรู้สึกเออดีใจ
อ่า
อืม
อย่ามาดราม่าไม่เอา
เอา น้ำตาไม่มีน้ำตาเลยยังยังยังไม่อย่าเพิ่งเราจะมาบอกว่าเราร้องเพลง
เอาเหรอ
ซึ้งๆรักหวานมันเยอะแล้วของเรามันต้องมีอะไรที่แบบ
อ่ะ
มีจังหวะบ้าง
มีจังหวะเหรอ
อืม เขาคิดออกแบบเป็นเพลงที่แบบอันนั้นน่ะสมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่นาน
เดี๋ยวนั้นอย่าเพิ่งบอกดิเก็บไว้ก่อน
เอ้าเก็บยังไง
เพลงต่อไปไม่ใช่เพลงนั้น
เอาเหรอ ฉันโยนเขาตั้งนาน กุหลาบ
ดอกกุหลาบที่ให้ไปน่ะเห็นค่าบ้างหรือเปล่ามือโสดกันแล้วอ่ะ
เห็น เห็นตลอดจ้า
อ๋อ พอเห็นรักหวานๆอย่างนี้
ค่ะ
ย้อนกลับไปวันแห่งความรักบ้างดีกว่า
อ่า
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาใครให้ใครใครโดนให้ดอกกุหลาบบ้าง
ใครได้รับดอกกุหลาบบ้าง
ไม่เอาใครให้เอาใครโดนให้
ใครโดนให้ ใครยังไงหมายถึงไง
ก็ใครได้รักนั่นแหละเหมือนกันแหละ เออใคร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 โดนให้ดอกกุหลาบบ้างครับ
เข้าใจยาก
มีไหมมีไหม
มีเขาไม่กล้าเขาเขิน
อะไรอ่ะแฟนคลับไบเนสต้องมีเสน่ห์ทุกคนเด้
อ่า มีแต่เขาเขิน
ก็ถ้าไม่มีเราก็เอาของขวัญพิเศษมา
หมอพิเศษ
แง
มือเนื้อ
ของขวัญพิเศษเนี่ยรู้ไหมเพลงอะไร
เพลงอะไร
ความรักของเราไง เพลงนี้ครับผม